เพลิดเพลินไปกับก hey, oui. mm. ิจกรรมจากนักศึกษาคณะวิทยร์ซึ่งมีความคลาสสิกมากๆเราจัดขนาด35มิลิเมตรและสิ่งนี้เรายังมีนิทรรศการย้อนวันวานเสนภาพจิติกรรมหรือวิดีโอภายในงานเชิญชวนทุกท่านไปรับชมนิทรรศการได้แสดงคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เรื่องมวยไทยโดยเชฟลอยนะครับกับเชฟอาร์ก็เท่าที่ได้รู้อยากทั้งนั้นเลยนะครับอธิการบดีอ๋อฟฟิมออฟโซลฟิมเฟสดีใจด้วยนะครับที่ที่ทำการที่ตั้งใจงขอบคุณครับขอบพระคุณคุณไม่เหนียวเป็นอย่างสูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ้านเฮ้ามันสอบเผาเบอร์หลายหลายที่ละ ตามโจทย์น่ะน้อง,องมันมันยาวอย่างเงี้ยอชูกเกียริสักวีรกุลนะครับให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลขอเชิญทั้งทีมขึมารับรางวัลได้เลยนะคะและผู้ที่ได้รับรางวัลสารคดียอดนิยมได้ ศักวีดกูลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมรางวัลสุพรรณหงษ์ทองคำมันไปยังไงมันไปแบบไหนนะครับอันนันว่านั่งตัวแบบอเมริกันสากลนิยมแบบบริทิชอะไรแบบนี้มันมันก็คือสมบัติฐานะพี่มาเดี่ยวที่เพิ่งได้รับตำแหน่งหมัดมถึงเขา